สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะพามาดูฝรั่งอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นฝรั่งที่ มีรสชาติแล้วก็ความกรอบความหวานเนี่ย โดดเด่นพอสมควรนะครับสำหรับฝรั่งสายพันธุ์นี้เป็นฝรั่งไส้ขาวนะครับนามว่าฝรั่งเจินชวนนะครับ ฝรั่งเจินชวนนี้เป็นฝรั่งไส้ขาวที่เรียกว่ามีความกรอบมากกว่าฝรั่งสายพันธุ์อื่นๆนะครับเช่นในตระกูลไส้ขาว นะครับเช่นพวกฝรั่งกิมจูฝรั่งซุยมี่เนี่ยนะครับเท่าที่ผม ลองปลูกดูแล้วก็ลองทานรสชาติดูฝรั่งสายพันธุ์เจินชวนเนี่ยจะมีความกรอบ มากกว่าฝรั่งกิมจูแล้วก็ฝรั่งซุยมี่นะครับซึ่งอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวครับก็ มาเล่าสู่กันฟังครับ แล้วฝรั่ง เจินชวนเนี่ยนะครับจะมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านอกจากความกรอบที่มีความโดดเด่นแล้วนะครับรสชาติความหวานเนี่ยก็ไม่แพ้ฝรั่งซุยมี่เลยนะครับหรือว่าไม่แพ้ฝรั่งกิมจูเลยครับ ก็ระดับของความหวานนี้ก็ไล่เลี่ยกันนะครับแต่ว่า นอกจากความโดดเด่นทั้งความกรอบแล้วก็ รสชาติที่ดีแล้วนะครับก็ยังมีกลิ่นนะครับกลิ่นของเขานี่จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ ฝรั่งเจินชวนนี่ถ้าเท่าที่ผมลองทานดูนะครับเป็นเมื่อเทียบกับฝรั่งซุยมี่ฝรั่งกิมจูแล้วนะครับ กลิ่นของฝรั่งเจินชวนเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะตัว กลิ่นแบบไหนนี่ผมก็พูดไม่ถูกนะครับว่ามันมีลักษณะกลิ่นเป็นแบบไหนแต่ว่า โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ ทานแล้วติดใจแล้วก็ ชวนรับประทานอีกนะครับเพราะว่าฝรั่งสายพันธุ์นี้เป็นฝรั่งที่นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันแล้วก็เป็นฝรั่งที่นำเข้ามาไล่เลี่ยกับพวกฝรั่งแตงโมฝรั่ง เจินจูอะไรพวกนี้นะครับจะไล่เลี่ยกันเพราะว่าผมได้ฝรั่งเจินชวนมาก็ประมาณสองปีได้แล้วนะครับแต่เขาก็นำเข้าก่อนนั้นๆครับซึ่ง ปลูกครั้งแรกก็ไม่คิดว่าจะรสชาติดีขนาดนี้นะครับแต่ว่าไปไปมาๆก็ พอได้ปลูกได้ชิมได้ได้ทานแล้วในหลายๆรอบก็ติดใจพอสมควรครับเมื่อ ได้ปลูกแล้วก็ได้ลองทานดูแล้วนะครับ ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับฝรั่ง เจินชวนนะครับเป็นฝรั่งทรงแป้นนะครับเป็นคือเป็นฝรั่งผลกลมไส้ขาวนะครับเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับว่า มีลักษณะข้างในเป็นยังไงบ้าง ผมผ่าให้ดูแล้วนะครับเนื้อในเป็นประมาณนี้นะครับเนื้อในของเขานี่จะสีขาวนะแต่ว่า โดยรวมแล้วนี่ ดูแล้วบางท่านอาจจะว่าเมล็ดเยอะนะครับแต่เมล็ดเขานี่ก็ไม่ค่อยเยอะซึ่งโดยทั่วไปเมล็ดเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่วงรอบด้านนอกครับ ด้านในเนี่ยจะไม่มีเมล็ดนะครับจะเป็นไส้ที่สามารถทานได้นะครับแต่เมล็ดจะอยู่วงรอบนอกแค่นี้นะครับ แล้วถ้าผลโตกว่านี้นะครับอันนี้เป็นผลเล็กนะครับถ้าผลโตกว่านี้เนื้อเขาก็จะหนากว่านี้นะครับซึ่ง โดยรวมแล้วฝรั่งสายพันธุ์นี้เป็นฝรั่งที่ เมล็ดนี่ เหมือนจะเมล็ดเยอะนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดที่เคยทานก็คือเมล็ดเนี่ยจะมีเมล็ดไล่เลี่ยกับฝรั่งกิมจูหรือฝรั่งซุยมี่เลยฝรั่งเจินชวนเนี่ยเมล็ดเขาจะอยู่รอบนอกอย่างนี้นะครับอยู่ข้างในก็เป็นไส้ในซึ่งเราสามารถทานได้นะครับ ครับที่ผมผ่าออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นฝรั่งที่สวยพอสมควรนะครับที่ผมผ่าให้ดูนี้ก็ ความ แก่ก็ประมาณสักไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าฝรั่งสายพันธุ์นี้นะครับฝรั่งเจินฉ้วนนี้ถ้าปล่อยให้เขาแก่ อายุความแก่ได้ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะมีความกรอบแล้วก็กลิ่นหอมเฉพาะตัวโดดเด่นมากเลยนะครับ ฝรั่งสายพันธุ์นี้นะครับถ้านักสะสมสายพันธุ์นี่ก็จะมีกันแทบทุกสวนนะครับแต่ว่าก็ถ้าทำการตลาดนี่ก็เป็นฝรั่งที่ น่าสนใจในการทำตลาดพอสมควรครับเป็นฝรั่งที่มีความดกในระดับของฝรั่งกิมจูหรือฝรั่งสุยมี่เลยครับความดกนี่ไม่แพ้กันเลยครับแต่ว่าความโดดเด่นของฝรั่งเจินฉ้วนดังที่ผมได้นำเรียนไปแล้วก็คือว่า มีรสชาติที่ดีครับมีกลิ่นเฉพาะตัวความกรอบนี่ไม่ต้องห่วงหายห่วงเลยนะครับสำหรับความกรอบของ ฝรั่งเจินฉ้วนครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เอาฝรั่งสายพันธุ์ดีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับมาฝากพี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าท่านใดที่สนใจที่จะหานำมาปลูกเนี่ยครับในสวนของผมในช่วงนี้ก็ไม่ได้ตอนกิ่งไว้นะครับเพราะว่าฝรั่งสายพันธุ์นี้ตอนกิ่งก็ออกรากง่ายเหมือนฝรั่งกิมจูเลยนะครับถ้าท่านสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตาม ใน Facebook ของกลุ่มคนปลูกฝรั่งหรือ search หาใน Google อะไรพวกนี้นะครับก็เจอถ้าจะให้ง่ายก็คือราคาถูกเนี่ย ก็ไปซื้อในกลุ่มของ คนปลูกฝรั่งนะครับใน พวกเพจพวก Facebook อะไรพวกนี้พวกกลุ่มต่างๆของคนปลูกฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีขายอยู่นะครับแต่สำหรับผมช่วงนี้ก็ ไม่ได้ตอนกิ่งไว้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งก็เลยไม่ตอนกิ่งไว้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ